วันนี้กิฟจะมารีวิวการใช้งาน M-Max นะคะว่าเกียร์เนี้ยมีไว้ทำอะไรอ่ะลูกค้าเดี๋ยวมาดู ตัวนี้จะเป็นสามล้อไฟฟ้า M-Max นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ก็จะมีตัวนี้มาให้ค่ะ เกียร์เอาไว้ทำอะไรลูกค้าหลายท่านสงสัยเขาจะมีตัว L กับตัว H นะคะ ตัว H ก็เป็น normal ปกติเลยก็คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะคะ ส่วนตัว L ไว้ในกรณีที่เราขึ้นเนินหรือว่าลงเนินนะคะ เขาเรียกว่าการไล่เกียร์เนาะเลี้ยงเกียร์เพื่อที่เวลาเราแบบขับด้วยมอเตอร์ที่มันสูงมากๆอะค่ะ ถ้าสมมุติเวลาเราขึ้นเนินด้วยมอเตอร์ปกติอะรถมันอาจจะหมดแรงนะคะ เราต้องใช้เกียร์ต่ำในการช่วยเพื่อให้เขาเลี้ยงเกียร์แล้วขับขึ้นเนินได้สูงๆได้อย่างสบายใจนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นงานมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ นะคะแบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์แบต ห้า ก้อนนะคะ รับประกันมอเตอร์ให้ถึง สาม ปีเลย ฟรีค่าแรงซ่อมให้นะคะ ห้า ปีมีช่างไปซ่อมให้ถึงบ้านเลยนะคะ สีสวยๆ แบบนี้นะคะ ส่งฟรีกรุงเทพและปริมณฑล ถ้าสนใจสีนี้นะคะ สีส้มสามารถเข้ามาดูที่สาขาราษฎร์พัฒนาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแจ้งพิกัดไว้ให้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มีหลังคากันกันแดดกันฝนได้ดีมากจ้า